สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนวิธี เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนะ ถ้าใครยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะก็ สามารถเอาไปเล่นได้นะ เกมนี้ชื่อว่า The Last ไม่ใช่ Roeplay World นะครับ Roeplay World นั่นเอง ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงผมขอโทษนะ ผมจะเบาเสียงลง โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธี การเอา ไอเนี่ย เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ จักรยานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยว่าเราจะทำยังไงให้ได้ไอเนี่ย กับจักรยานนะทุกคน ไปเลย โอเคนะครับทุกคน ให้เราออกมาจากเกมนะครับ ให้เราออกมาจากเกมหรือแมปนั่นเอง แล้ววิธีผมจะสอนวิธีการเอาจักรยานกันเลยนะครับ การเอาจักรยานให้เราไปที่เกมที่ชื่อว่า Roeplay World หรือเกมที่ผมเล่นอยู่นี่แหละเนี่ยชื่อแบบเนี้ย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เรามาตรงเนี้ย ตรงนี้ นี่ ข้างบนสุดเนี้ย Developer คือคนสร้าง นี่ O B V อะไรนะ Oblivious HD Fan Group นะครับ กดเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับ คือตอนนี้ผมจอยกรุ๊ปไปแล้ว มันก็เลยมองไม่เห็นตรงเนี้ย เนี่ยมองไม่เห็นตรงเนี้ย ผมจอยกรุ๊ปไปแล้ว คือผมมาจอยกรุ๊ปไปแล้วก็เลยไม่สามารถเห็นตรงนี้ได้ คือถ้าทุกคนยังไม่ได้จอยกรุ๊ปอะทุกคนจะเห็นตรงเนี้ย ให้กดเข้าไปเลยนะครับในเราเนี้ย แล้วเราก็จะได้จักรยานมานะครับ ต่อไป HD Dev นะครับ วิธีได้ให้ได้สกูตเตอร์ ไปที่ Guest World พิมพ์คำว่า Guest World นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วให้มาที่เดิม Developer นะกดเข้าไป แล้วตอนนี้ผมจอยกรุ๊ปแล้วก็เลยไม่มองไม่เห็นนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะทุกคน โอเค ผมมองไม่เห็นนะตอนนี้ ผมนี่ไปแล้ว ถ้าเราจอยกรุ๊ปเนี่ย เราก็จะเห็นตัวเราอยู่ตรง คำว่า member นะครับ เนี่ย เราเป็นคนจอยกรุ๊ป อันนี้น้องผมนะ น้องผมจอยกรุ๊ปเข้ามาด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปโชว์กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวจะตัดคลิปว่าไปในเกมเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะ ไปเสียงดังเกิน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคนะครับ ตอนนี้ให้เรา คือเราอ่ะจะต้องไปตรงเนี้ย ทุกคน เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้นะครับ สองอันนี้ นี่ อันนี้คือไบค์ อันนี้คือ เป็ด เอ้ย เพชรสิ อ่านว่าเพชร เพชรนะทุกคน แบบนั้นนะทุกคน เสร็จแล้ว เราเก็ตมาแล้ว เราก็หยิบในกระเป๋ามา นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เอามาแล้วนะ นี่ เห็นไหมทุกคน เราก็จะสามารถขี่ได้ เดี๋ยวสอนวิธีดีกว่าทุกคน พอแพทเทิร์น ตอนนี้ผมมองไม่เห็นบอสนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังต่อสู้กับบอสอยู่แต่ผมมองไม่เห็นเอ้ย เฮ้ย ประมาณเนี้ย วิธีใช้แล้วก็ง่ายๆนะครับ โทรศัพท์แล้วก็โอ๊ย โทรศัพท์ก็ให้พุ่งให้ลากพุ่งไปข้างหน้าเลย แล้วดูเกมทำครับ ดูเกมทำ โอ้ย มันบั๊กนะทุกคน ก็ ให้ เลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปแบบนี้จะเลี้ยวหรือจะถอยข้างหลังแบบนี้ โอเค โอ้โห นี่ทุกคนทำแบบนี้เลย แล้วก็โอ้โห จักรยานก็เหมือนกันนะครับทุกคน จักรยานก็เหมือนกัน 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 โอเค ขี่ไปเลย เนี่ยแบบเนี้ย จักรยานไม่ค่อยติดบั๊กนะครับ แต่ว่า ไอ้สกูตเตอร์นี่เนี่ยมันติดบั๊ก นี่ทุกคน ประมาณเนี้ย เดี๋ยวแต่งตัวสักหน่อยดีกว่า แต่งตัวแบบเท่ๆ นี่ โจรสลัด ทำหน้าแบบ หน้าดุๆด้วย โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้าง สำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ที่ไม่เคยทำทีเพราะว่าทุกคน ไม่กดไลค์เนี่ย ผมไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขอประมาณ3ไลค์ก็พอ 3ไลค์ก็พอ ทุกคนช่วยกดกันหน่อยนะ ช่วยมาดูคลิปผมด้วย โอเคไหม โอเค ลาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย